สวัสดีค่ะนะคะพี่อี doljaitarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเรานะคะ ก็จะมีไพ่อยู่ 3 กองนะคะ ที่พี่อีทเลือกไว้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ Oracle นะคะสำหรับที่เกี่ยวข้องกับเทพนะคะ เช่นเทพไมเคิลนะคะกาเบรียลนะคะ แล้วก็เป็น ไพ่ Oracle อื่นๆนะคะ ก็จะมี นะคะนี่ นะคะใบที่1นะคะใบที่2นะคะ ใบที่3นะคะ ก็เลือกกองไพ่ได้แล้วนะคะ ก็ไปดูที่เวลาด้านล่างเลยนะคะ ว่าจะเป็นการ์ดใบที่1 2 3นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็มา ดูกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือก Six of Action นะคะ ก็จะมีไพ่ทาโร่1ใบนะคะไพ่ในชุดSeeker Oracle นะคะ แล้วก็ไปกาเบรียลนะคะ แล้วก็ ของ Angel Therapy นะคะ ก็จะเป็น 2 ใบนี้นะคะค่ะใบแรกเนี่ยนะคะไพ่ก็จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าก็คุณ โดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะโปรเจกต์นะคะความคิดของคุณเนี่ยจะได้รับความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับ การชื่นชมยินดีการได้รับโปรโมชั่นการโปรโมทนะคะ และไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ยังไงเนี่ยยังไงนะคะบางใครบางคนน่ะอาจจะมาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ ขอให้คุณน่ะตกลงยอมรับนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ต้องใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยบางคนน่ะอาจจะสื่อถึงจิตใต้สำนึกเรานะคะ ถ้าเราอยากทำอะไรนะคะ เมื่อเรานั่งสมาธินะคะ หรือมองพระจันทร์หรือดวงดาวนะคะ ก็จะได้รับคำตอบดีๆเข้ามานะคะ ในจังหวะนี้นะคะ ค่ะต่อมานะคะ เราไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า บางครั้งน่ะเราจะมีเหตุการณ์ในชีวิตของเรานะที่เกิดใน pattern เดิมๆนะ see the pattern นะคะ รูปแบบเดิมๆซ้ำๆเนี่ย จักรวาลกำลังจะบอกว่าขอให้เราอะดูว่าเราทำพฤติกรรมอะไร การพูดจาหรือการกระทำของเราเนี่ย เดิมๆของเราเนี่ยมันก็จะได้สิ่งตอบแทนเดิมถ้าเราเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูในเรื่องของการกระทำของเรานะ ถ้าเราเปลี่ยนนะคะ เราจะได้ผลลัพธ์อย่างใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้ามีลูกนะคะ ถ้าเราดุลูก ลูกก็จะมี react ตอบสนองเราแบบนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นพูดอีกอย่างหนึ่ง เขาก็จะมีการตอบสนองอีกอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรักเนี่ยพูดแบบนี้ได้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราพูดอีกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผลตอบสนองก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ให้ น้องๆลองดูแล้วกันนะคะว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะจักรวาลกำลังจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเทียบกับเบี้ยวนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะก็จะต้องมี Vision Board นะคะ Create a board with image and words that inspire you นะคะก็เหมือนกับว่าเราวางแผนชีวิตช่วงปีใหม่เนี่ยเราต้องการที่จะสร้างสรรค์อะไรนะคะมองเห็นภาพตัวเองในอนาคตเป็นยังไงนะคะเราก็ติดรูปไว้นะคะแล้วเราก็นั่งสมาธินะคะเราก็จูนพลังงาน จาก สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเราก็ให้ทัด process นะคะเราจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราออกมานะคะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จซึ่ง นะคะไพ่ก็จะสอดคล้องกันนะคะ The Moon กับ Vision Board นะคะก็สื่อถึงในเรื่องของพลังความคิดความจิตสร้างสรรค์ของเรานะคะแล้วเราก็ยัง ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะนอกเหนือจากแพทเทิร์นเดิมๆนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ของAngel Therapy นะคะยังสื่อในแง่มุม เดิมนะคะก็ในเรื่องของ Heart Chakra นะคะจักรวาลก็แนะนำนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังแนะนำว่า answer ที่คุณค้นหาอยู่ในใจตอนเนี้ย คุณให้คุณเปิดรับให้คุณให้แล้วคุณเปิดรับนะคะก็เป็นในเรื่องของสื่อนะคะในเรื่องของสมาธิ นะคะอย่างเช่นเราอะ จินตนาการว่าเราน่ะจะได้รับความ สมหวังปรารถนาเรื่องอะไรนะคะก็คือทำสมาธิไปที่ Heart Chakra ก่อนนะคะเราก็ส่งพลังงานความรักไปจักรวาลนะคะและในระหว่างวันเนี่ยนะคะเราให้เราดูแลในเรื่อง vibration ของตัวเองนะคะอย่ามีความหงุดหงิดนะคะอย่าง ที่เคยบอกว่าอารมณ์ดีก็เราก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมานะคะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาในชีวิตของเรานะคะค่ะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะบอกประมาณนี้นะคะช่วงนี้ ผู้ที่เลือกสำหรับกองที่1หรือพลังงานของกองที่1จะเน้นในเรื่องของการให้และการรับการมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็เป็นสำรับที่ดีนะคะที่แบบเหมาะสมในช่วง สำหรับในช่วงเปิดปีใหม่มานี้นะคะมี vision board นะคะมีการสร้างสรรค์ พลังงานของตัวเองให้เป็นจริงได้นะคะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1พลังงานกองที่1เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมากนะคะแล้วก็ ดึงพลังงานจากจักรวาลเข้ามา ช่วยเหลือนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ สำรับที่2นะคะค่ะติดตามคลิปต่อไปได้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะน้องๆนะคะสำหรับผู้ที่เลือกใบที่2นะคะคือ The Spiritual Teacher นะคะ ค่ะ Spiritual Teacher ก็หมายถึงตอนนี้จะได้รับ รางวัลนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะ โฟกัสในเรื่องของความรักตัวเองนะคะคุณน่ะ อาจจะ ได้รับ การช่วยเหลือจาก Spiritual Teacher ที่เข้ามาในแง่มุมต่างๆนะคะก็กำลังแสวงหาความรู้ความสำเร็จในเรื่องของทางโลกและทางธรรมอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็ เป็นไปได้ว่าภายในช่วงนี้นะคะจะมีจังหวะที่ดีได้พบ กับ ครูทางด้านจิตวิญญาณซึ่งครูทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยก็จะมาจากในรูปแบบหลายๆอย่างนะคะอาจจะ ฟังในสื่อออนไลน์ต่างๆเราได้เจอนะคะบางทีบังเอิญเปิดคลิปมาเป็นเรื่องของสมาธิเป็นเรื่องของจิตวิญญาณการเชื่อมโยงกับจักรวาลนะคะเราก็จะได้รับความรู้มากขึ้นนะคะในช่วงนี้หรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะเราก็จะได้เป็นครูทางด้านนี้นะคะแล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ9ถ้วย9ถ้วยก็จะมีพลังงานเต็มล้อมรอบนะคะชายคนนี้นะคะก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะแล้วก็มีคนคอยสนับสนุนคอย support แล้วก็พลังงานจากจิตใต้สำนึกหรือว่าพลังงานทางด้าน ในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยคอยสนับสนุนคุณนะคะ จักรวาลกำลังสนับสนุนคุณให้คุณเดินไปในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณแล้วก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งนะคะ ไพ่ ในสำรับ Seeker Oracle นะคะก็เป็น Listen นะคะหมายถึงว่าณจังหวะนี้เนี่ยคุณจะต้องฟังนะคะซึ่งสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยบางจังหวะคุณอาจจะพูด หรือว่า พูดแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้คนอื่นนะคะแต่จังหวะเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณควรจะฟังนะคะก็เชื่อมโยงกับไพ่ทั้งสองใบนี้นะคะว่าจักรวาลกำลังสนับสนุนคุณนะคะคุณจะได้รับฟังสิ่งดีๆที่ส่งเข้ามานะคะพี่อีทมองว่าน่าจะเป็นสื่อออนไลน์อาจจะเป็น YouTube Podcast นะคะหรือSpotify นะคะสิ่ง หรือว่าเพื่อนฝูงคนรอบข้างเนี่ยนะคะหรือการฟังคลิป ที่เกี่ยวข้องกับทางนี้ทำให้คุณน่ะตื่นรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ของ Archangel Gabriel นะคะก็ยังบอกว่า allow yourself to receive นะคะ Open your arm to welcome the blessings and answer prayers that God is sending to you นะคะคือจักรวาลหรือ God หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะนะบอกให้คุณนะให้เปิดรับนะคะในสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ได้ฟังเนี่ยขอให้คุณเปิดรับนะคะ นะคะ คือไพ่ก็สอดคล้องกันมากๆเลยนะคะ ก็ซิงก์กันมากๆเลยนะคะ ไพ่ทุกใบเนี่ย นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่คุณจะรู้เรื่องกับ spiritual teacher spiritual matter นะคะต่างๆนะคะ แล้วไพ่ในชุด Angel Therapy ยังเป็น Ascended Master ด้วยนะคะเขาบอกว่า powerful serving and with spiritual master เนี่ย are watching over and guiding you นะคะก็ spiritual teacher ต่างๆนะคะ ในอันนี้ในรูปก็จะเป็นในเรื่องของศาสนาต่างๆนะเพราะนะคะ ครบทุกองค์เลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นทางจีนจะแม่กวนอิม องค์ศาสดาต่างๆ พระ นะคะพระคริสต์นะคะ ใน ทางฮินดูก็มีร่วมด้วยนะคะ Ascended Master คือเป็นเทพนะคะ ที่ อยู่ใน อีกมิติหนึ่งของเรานะคะ ก็กำลังคอยดูเราอยู่คอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะกำลังมองดูอยู่ แล้วก็กำลังจะส่งสารมาให้คุณรับความรู้ ต่างๆนะคะ แล้วก็คุณจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือในทางกลับกันเนี่ยคุณที่เลือกนะคะ พลังงานของกองที่2เนี่ยหมายถึงว่าคุณในอนาคตอาจจะได้เป็นนะคะ spiritual teacher อีกท่านหนึ่งนะคะ มาช่วยดูแล มนุษย์นะคะ เพื่อนเพื่อนนะคะ พลังงานอื่นๆนะคะกำลังรอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ให้ตื่นรู้นะคะมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ผู้ที่เลือก กองที่2นะคะ มีความสุขแล้วก็ความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นมาอย่างที่คุณต้องการนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคุณว่าคุณจะ เป็นผู้ตื่นรู้ได้อีกคนหนึ่งในอนาคตนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ความสำเร็จนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคุณนะคะ เวลา นะคะ ขอให้ฟังในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนะคะ ผลตอบรับก็จะเป็น ในเรื่องที่ดีนะคะ ค่ะ ก็พี่ก็ขอ ไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาคลิปในเรื่องของจักรวาลกำลังจะบอกอะไรเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกอะไรเรานะคะสำหรับผู้ที่เลือก นะคะ การ์ดใบนี้นะ Four of Swords นะคะ ไพ่ก็บอกว่าเป็นเวลาที่คุณจะต้อง ได้รับฟังนะคะ guidance จากนางฟ้าของคุณหรือว่าในเรื่องของ inner voice นะคะ ตัวตนภายในของเรานะคะ สำหรับเนี้ยนะคะ พลังงานออกไปในทิศทางที่ว่าการรับฟังตัวเอง นะคะ แล้วก็ คุณก็จะพบนะคะ พบคำตอบที่คุณค้นหาอยู่นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยนะคะก็จะเหมาะที่ควรจะพักเบรกนะคะ อาจจะทำสิ่งต่างๆมามากมายนะคะ ก็ควรจะเดินทาง ไปในที่แบบอย่างเช่นทะเลหรือว่าไปฟังคลื่นลมเสียงเพลงเบาๆนะคะ สายลมเบาๆกลาง ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยคุณผ่อนคลายแล้วคุณก็จะเข้าถึงตัวเองมากขึ้น เข้าถึงธรรมชาติมากขึ้นนะคะจักรวาลกำลังจะบอกให้คุณเดินทาง นะคะไพ่ Chariot ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อาจจะได้รับข่าวสารจากทางไกล นะคะ จะได้เดินทางไกลก็ได้นะคะ หรือว่าจะได้รับความรู้ จากทางไกลนะคะ จากสื่อต่างๆก็ได้นะคะความรู้ที่ได้เนี่ยอาจจะมีทั้ง ขาวและดำความรู้เนี่ยอาจจะให้คุณมาขบคิดเป็นปัญหานะคะ เคลียร์ปัญหาของตัวเองนะคะ แต่ว่าในจังหวะเนี้ยนะไพ่ก็ซิงกันมากเหมือนกันนะคะว่า ในชุด Seeker Oracle ก็บอกว่าให้ sleep นะคะ ไพ่ก็บอกว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดณตอนนี้ก็คือการนอนหลับนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะทำ อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วคุณแบบเหมือนกับว่า run time ตลอดเวลาเลยอะทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ต้องไปนั่นไปนี่นะคะไม่ได้พักผ่อนไพ่ทั้งหมดเนี่ยนะคะจะออกในแนวว่าควรจะพักผ่อนได้แล้วนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะทำพักจากเรื่องงานเครียดๆนะคะ หาจังหวะดีๆนะคะ ไปเที่ยว ไปพักผ่อนหรือนอนนะคะ หรือได้ฟังเสียงเพลงนะคะ ได้ฟังได้คุยกับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองนะคะ เป็นจังหวะที่เหมาะสมในช่วงนี้มากที่สุดนะคะค่ะ บางท่านอาจจะทำงานมากนะคะ หรือว่าเครียดมากๆนะคะไพ่ชุดต่อไปก็เลยบอกว่า Detox Time ค่ะ ไพ่สำหรับThe Archangel Gabriel นะคะ ก็บอกว่า relax toxins from your body, mind and diet นะคะ ในช่วงนี้คุณก็น่าจะเครียดนะคะ จากสะสมในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ทางร่างกายคุณอาจจะกินหนักมากไปด้วยซ้ำนะคะ ไปปาร์ตี้สังสรรค์ต้องไปพบลูกค้าแล้วก็ต้องเลี้ยง สังสรรค์กับลูกค้าทำให้แบบร่างกายจะสะสม toxic คุณจะต้องออกกำลังกายหรือ diet นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าตรงกับพลังงานในช่วงนี้หรือเปล่านะคะ แต่เป็นจังหวะที่เราควรจะ พักผ่อนนะคะ เมื่อพักผ่อนได้เนี่ยพลังงานก็จะเต็มสมบูรณ์แล้ว เราก็สามารถทำสิ่งอื่นได้ต่อไปเนี่ยไพ่ Angel Therapy เลยบอกว่ามีพลังในเรื่องของการ manifestation มากขึ้นนะคะ ก็คุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ โดยเฉพาะเมื่อเรานอนหลับพักผ่อนได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราจะ อาจจะมีความฝันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถ สร้างพลังดึงดูดในความคิดของเราเนี่ยนะคะได้มากขึ้นนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยจักรวาลกำลังเน้นว่าการพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ การรีแลกซ์นะคะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดในจังหวะตอนนี้นะคะ อาจจะเคลียร์งานเยอะในช่วงที่ผ่านมาทำให้ไพ่บอกถึงพลังงานในตอนนี้นะคะ จักรวาลกำลังบอกประมาณนี้นะคะ ยังไงซะนะคะ ก็ขอให้ ลองไตร่ตรองดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะหยุดพัก แล้วก็คลายเครียดนะคะ ฟังเพลงนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิ นะคะไปด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะผ่อนคลายมีพลังงานในการ manifest มากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ขอให้มีความสุขกันนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะคะ แล้วเราก็จะมีพลังงานดีๆเพิ่มขึ้นมานะคะ ขอให้ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าสนใจดูดวงก็สามารถ ติดต่อตามไลน์ด้านล่างนะคะ ไลน์ ead0714 นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ